สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกๆท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปผมจะย้ำเสมอ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิด อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ มองตรงๆโดยรวมลงไปนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ เนื้อหาวันนะก็จะออกขาว องค์นี้สันนิษฐานน่าจะแก่ปูนเปลือกหอยนะครับ เราจะสังเกตเห็นเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบใหญ่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงาม มองตรงๆลงไปที่องค์พระนะครับ ลักษณะองค์พระนี่จะโยไปทางด้านขวามือนะครับ ส่วนเส้นบังคับแม่พิมพ์การตัดขอบเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านบนนี่เราจะสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ จะปริ้นออกมาด้านหน้าถ้ามองตรงๆลงไปลักษณะคล้ายๆกับขั้นกระไดนะครับ ส่วนองค์พระนะครับ พระเกศนี่จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเรียวยาวแล้วก็โยไปทางด้านขวามือนะผมนะครับ ส่วนพระพักตร์นี่จะเป็นติ่งคล้ายๆกับผลมะตูม ลำคอนี่ก็จะยาวเลยนะครับ ส่วนหัวไหล่ทั้งสองข้างนี่ก็จะยกขึ้นเล็กน้อยนะครับ หน้าอกนี่น่าจะเป็นอกวีนะครับ การทิ้งตัวของลำแขนนี่ก็จะทิ้งลงมาตรงๆ แล้วก็จะหักข้อศอกทั้งสองข้างนะครับ ส่วนเส้นจีวรที่ข้อศอกนะครับ จะพาดลงมาที่หัวเข่า ส่วนฐานทั้งสามชั้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ตะแคงดูเราจะสังเกตเห็นนะครับ จะสังเกตเห็นเส้นแซมใต้ หน้าแข้งนะครับจะขึ้นลางๆเป็นเส้นเลยนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนี่สังเกตเห็นนะครับจะปลิ้นออกมาด้านหน้าเลยนะครับส่วน เส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะวิ่งจากด้านบนลงมาประจบกับหัวไหล่นะครับถ้ามองตรงๆนะครับด้านข้างร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับองค์นี้พื้นผิวพระเปิดสันนิษฐานเจ้าของเก่าน่าจะล้างมาแบบไม่ช้ำนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระรอยแตกรอยแยกเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ส่วนด้านหลังนี่พื้นผิวพระเปิดออกนะครับเราจะสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นจะแตกลานเล็กน้อยนะครับเม็ดมวลสารเม็ดเคืองเคืองนี่โรยตัวบางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวนะครับด้านข้าง องค์นี้ค่อนข้างจะหนานิดนึงนะครับร่องรอยการยุบตัวร่องรอยการแตกลานบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับ ตะแคงดูด้านข้างนี้จะสังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะวิ่งจากด้านบนลงมาด้านล่างเลยนะครับ องค์พระนี่ตะแคงดูจะคมสันลึกเด่นใหญ่ชัดเจน ด้านบนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับร่องรอยตัดขอบบังคับแม่พิมพ์ด้านบนนะครับจะเฉียงลง ส่วนเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่ก็จะปลิ้นออกมาด้านหน้านะครับ ด้านหน้าพิมพ์ทรงองค์พระนิคมสันลึกเด่นใหญ่ชัดเจนนะครับด้านล่างสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระรอยแตกรอยแยกต่างๆนะครับเราก็ จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับสภาพพื้นผิวนี่เปิดออกเล็กน้อยนะครับสันนิษฐานเจ้าของเก่าน่าจะล้างเปิดสภาพพื้นผิวนะครับสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนะครับจะปลิ้นออกมาด้านหน้าจะวิ่งลงมา ประสาน ตรงราวๆหัวไหล่นะครับสังเกตเห็นนะครับแนว แนวขนานนะครับตรงกับหัวไหล่ขององค์พระเลยนะครับเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับสังเกตเห็นเม็ดแดงนะครับทางช่องเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบายถูกบ้างผิดบ้าง หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นพระเกศนะครับ จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเรียวยาวแทงจรดซุ้มนะครับ พระพักนี้ก็จะเป็นติ่งลักษณะคล้ายๆกับผลมะตูมเล็กๆนะครับ เม็ดมวลสารด้านหน้าพระพักสังเกตเห็นนะครับ เม็ดเล็กๆสองเม็ดนะครับ ขาวๆขุ่นๆนะครับ ส่วนลำคอนี่ก็จะยาวหน่อยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ ผู้ติดตามและทางช่องทาง YouTube นะครับ มีผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุย หรือจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ หรือจะเป็นการสอบถามการลงคลิปของผมนะครับ ช่วงนี้ผมลงวันละคลิปนะครับ เนื่องจากติดภารกิจส่วนตัวนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามนะครับ สังเกตเห็นวงแขนนี่ก็จะกว้างนะครับ หัวไหล่ทั้งสองข้างนี่ก็จะยก หน้าอกนี่น่าจะเป็นอกวีนะครับ การทิ้งตัวของลำแขนนี่จะทิ้งลงมาตรงๆ แล้วก็จะหักข้อศอกทั้งสองข้างนะครับ เกตเห็นนะครับ เนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาว องค์นี้สันนิษฐานน่าจะแก่ปูนเปลือกหอยสุกนะครับ สังเกตเห็นเส้นจีวรนี่จากข้อศอกนี่พาดมาที่หัวเข่านะครับ ส่วนฐานทั้งสามชั้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ สภาพล้างนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนสะสมนะครับ มีเพจใน Facebook นะครับ มีกลุ่ม มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ ออกมาให้แนวทางนี้ไม่แตกต่างกับผมนะครับ หรือบางเพจบางกลุ่มนี้ออกมาให้แนวทางดีกว่าผมด้วยซ้ำนะครับ ลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างนะครับ สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านบนนะครับ พื้นผิวพระด้านบนนี้เปิดออก สังเกตเห็นนะครับ สภาพกิ่งไม้แห้งๆนี่สันนิษฐานน่าจะเป็นดอกไม้บูชาพระนะครับ หรือจะเป็นมวลสารของดอกไม้นะครับ เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติติงติเตียนหรือติชอบนะครับ ผมมีเวลาว่างผมก็จะเข้าไปตอบนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ จะเปิดออกสันนิษฐานเจ้าของเก่าล้างมานะครับ สังเกตเห็นเม็ดมวลสารอิฐแดงนะครับ เม็ดเคืองๆเลยนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เห็นนะครับ ก้อนมวลสารนะครับ สันนิษฐานน่าจะเป็นดอกไม้แห้งนะครับ ฝังตัวแห้งกังเลยนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ จะยับจะย่นด้านหลังเป็นส่วนใหญ่นะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ เม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับ ด้านข้างด้านนะครับ สังเกตเห็นเนื้อหามวลสารนี่หลุดกระเทาะร่อนออกไปนะครับ ร่องรอยธรรมชาติบนพื้นผิวพระรอยแตก ลานรอยแตกแยกนะครับ บนพื้นผิวพระด้านข้างนี่เม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้านะครับสังเกตเห็นฐานชั้นล่างนะครับ เม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับ ฐานชั้นล่างนี่จะหนาลักษณะคล้ายๆกับแผ่นกระดานเลย หรือบางท่านจะเรียกหมอนรองทางรถไฟนะครับ เอาตามที่ท่านสะดวกเลยนะครับ เกตเห็นด้านล่างนะครับ ร่องรอยการยุบตัวรอยแตกรอยแยกเนื้อหาวันณะนี่ก็จะออกขาวสันนิษฐานน่าจะแก่ ปูนเปลือกหอยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับ ทุกๆท่าน